สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ ที่เข้ามารับชมช่องหวยไทย LOTTO อยู่ในขณะนี้นะครับ มีสมาชิกขอกันเข้ามานะครับ เลขเด่นล่าง4ตัวนะครับ ก็จากงวดที่ผ่านมานะครับ ก็ต้องขออภัยสมาชิกด้วยนะครับ สูตรที่นำมา ให้เพื่อนได้รับชมกันหลุดนะครับ สำหรับในงวดประจำวันที่ 16 ธันวาคมนะครับ เปลี่ยนให้สูตรใหม่นะครับ ก็เป็นสูตรที่ผ่านการใช้งานมาแล้ว1งวดนะครับสำหรับสูตรนี้นะครับ แต่ในงวดต่อไปสูตรนี้จะเดินต่ออีกหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับ ซึ่งสูตรนี้นะครับเดินมาทั้งหมด56งวดนะครับ ก็ยกตัวอย่างมาให้ดู9งวด แล้วก็มารับชมวิธีทำกันนะครับ เริ่มจากงวดวันที่1สิงหาคมนะครับ เลขเด่นได้1567นะครับ2ตัวล่างออก11นะครับ ก็เข้าที่เลข1นะครับ มา10หน่วยนะครับเลข1งวดต่อมานะครับได้เลขเด่น งวดต่อมางวดวันที่16สิงหานะครับได้เลขเด่น7123นะครับ ผลรางวัลออก67 7เข้าที่หลักหน่วยล่างนะครับ งวดต่อมานะครับงวดวันที่1กันยานะครับ เลขเด่นได้1567นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก91นะครับ1เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมานะครับงวดวันที่16กันยานะครับเลขเด่นได้1567นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก46นะครับ6เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมานะครับวันที่1ตุลาคมนะครับ เลขเด่นได้6012ผลรางวัล2ตัวล่างออก66นะครับ6มา10หน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับวันที่16ตุลานะครับเลขเด่นได้9345ผลรางวัล2ตัวล่างออก44นะครับ4เข้า10หน่วยนะครับ งวดต่อมานะครับ วันที่1พฤศจิกายนนะครับ สูตรเลขเด่นได้8234ผลรางวัล2ตัวล่างออก63นะครับ3เข้าหลักหน่วยล่าง งวดต่อมานะครับสูตร งวดวันที่16พฤศจิกายนนะครับสูตรได้0456นะครับ ผลรางวัล2ตัวล่างออก14 4เข้าหลักหน่วยล่างนะครับ และงวดล่าสุดนะครับวันที่1ธันวาคมนะครับ สูตรคำนวณได้4890นะครับ ผลรางวัลออก91นะครับ ในงวดนี้หลุดมาที่ตำแหน่งหลัก10ล่างนะครับ ก็ปกติแล้วสูตรนี้จะเข้าที่หลักหน่วยล่างเป็นส่วนใหญ่นะครับ ใน9งวดล่าสุดนะครับ ก็เพิ่งหลุดมาที่หลัก10งวดเดียวนะครับ ในงวดต่อไปนี้ครับสูตรนี้จะมาหรือไม่นะครับจะเข้าที่หลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ ใครอาจจะลองเน้นไปที่หลักหน่วยก็ได้นะครับเพราะสูตรเดินมาที่หลักหน่วยค่อนข้างเยอะนะครับ เรามาดูวิธีคิดวิธีทำกันนะครับ วิธีคิดนะครับเราจะใช้หลักแสน6ครั้งนะครับ บวกด้วยหลัก พัน2ครั้งหลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักร้อยหน้าครั้งที่1 1ครั้ง10หน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับหน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งนะครับ10ท้ายครั้งที่1 1ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับร้อยท้ายครั้งที่2 1ครั้ง10ท้ายครั้งที่2 1ครั้งนะครับผลลัพธ์ที่ได้นะครับจะนำเฉพาะหลักหน่วยมาเป็นเลขเด่นตัวที่1นะครับ และบวกเพิ่ม4แต้มไปเด่นตัวที่2บวกเพิ่ม1แต้มไปเด่นตัวที่3และบวกเพิ่มอีก1แต้มไปเด่นตัวที่4 2 6 12นะครับได้2 1บวก1เป็น2นะครับ5บวก5เป็น0เราก็จะได้2บวก2เป็น4นะครับ4บวก0เป็น4 4บวก2เป็น6 6บวก6เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก0เป็น2 2บวก8เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก0เป็น0 0บวก9เป็น9นะครับ เด่นตัวแรกก็คือเลข9 9บวกเพิ่ม4แต้มนะครับ ก็เป็น3 3บวก1แต้มเป็น4นะครับ4บวก1แต้มเป็น5เราก็ได้แล้วนะครับเลขเด่นล่างประจำงวดวันที่16ธันวาคมนะครับคือ9345นะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ9345จะมาในตำแหน่งหลัก10หรือหลักหน่วยนะครับ ขออภัยนะครับ หาบรรทัดหาไม่เจอนะครับ ก็ลองพิจารณากันดูนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้นำไปวิเคราะห์และพิจารณากันนะครับ หากชอบก็นำไปใช้นะครับไม่ชอบก็มองผ่านไปนะครับ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะครับ ตัดสินใจด้วยตัวท่านเองนะครับชอบสูตรไหนให้เลือกสูตรนั้นนะครับ ครับ ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับสูตรเลขเด่นล่าง4ตัวนะครับ56งวดติดนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ